เนี่ยมาเลยครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมก็ไม่มีอะไรทำหรอกครับผมมานั่งเว้ามังหัวปูมีเวียกครับ
ประกาศยุติ
ครับผมช่องชิดปากแปรกดยกเลิกเลยนะ <laughs> ยอดวิวมันน้อย เดี๋ยวก็สิถึกเขาจะว่าให้อีกแล้วโอ้ยอดวิวบ่มีกันสิมาอันร้องห่มร้องไห้
บ่แม่นก็บอกว่ากระดิ่งมันหลุดให้
กระดิ่งมันหลุดผู้ใดกดให้ข่อยไม่ได้เด้อ <laughs> ประกาศนะครับประกาศเปิดช่องน้องต้นอ้อลูกพ่อชิดแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็มี2ช่องนะครับผมแถลงการเปิดช่องครับ <laughs> บ่มีหยังหรอกครับ <laughs> บ่มีหยังสิทายกันเองเนี่ยนะมอบแม่นี่อันนี้ก็2คนผัวเมียอันนี้ก็2คนผัวเมีย เฮ็ดก็เฮ็ด2คนอันสงสารข่อยแหน่ผู้เดียวนี่แหม นะครับผม นะข่อยก็เลยต้องเฮ็ดงานเลาะๆแหละๆข่อยเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่
เที่ยงทำ
ย่ามเฮ็ดย่ามบ่เฮ็ดน่ะนะบ่ ข่อยสิเป็นคนที่บ่อันคาดคิดนะ ไม่คาดคิดว่าชิดจะมาทำช่วยบ่ใช่พ้นละว่าข่อยนะ
เพิ่นงึดหลาย
เพิ่นงึด ย่ามผู้อื่นเฮ็ดข่อยพัก ย่ามผู้อื่นพักข่อยสิมาเฮ็ดกับพ่อใหญ่พ้นข่อยก็เลยกะว่าบ่ให้พ่อใหญ่พ้นเราได้พัก
แกล้งเพิ่น
อันนี้ก็ตอนนี้ก็ มี2ช่องแล้วเด้อครับมี2ช่องมีช่องน้องต้นอ้อแหละครับผม ช่องน้องต้นอ้อลูกพ่อชิดแล้วก็อย่าลืมฝากไปเบิ่งช่องน้องต้นอ้อให้นำเด้อน้องต้นอ้อแล้วน้องต้นอ้อเฮ็ดเองครับช่องนะ ช่องน้องต้นอ้อ ซื่อ
ข่อยมี3ช่องพุ่นเด้
ข่อยก็มี3ช่องช่องน้องต้นอ้อซื่อๆช่องนึงแล้วก็ช่องน้องต้นอ้อลูกพ่อชิด ช่องน้องต้นอ้อนั่นน้องต้นอ้อเฮ็ดเองน้องต้นอ้อถ่ายคลิปลงของน้องต้นอ้อเอง
ข่อยน่ะมีช่องช่างพงไอเดีย Channel ช่องมาต่อย Channel แม่มาต่อย family พุ่นเด้
บัดนี้ข่อยก็เลยสิมาเปิดอีกช่องนึงเพราะว่าหายอดช่องน้องต้นอ้อลูกพ่อชิดนี่ล่ะ ก็สิเฮ็ดคลิปอะนะ เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ
เที่ยงค่ำนี่สิเฮ็ด3ช่อง
ก็จังหวะเนี่ย
งุดหลาย
โอ้ยพวกเจ้าก็จะว่าข่อยเลยแม่ข่อยมาเที่ยงข่อยก็ทายเที่ยงเด้ข่อยก็บ่ได้อีไม่อิจฉาพวกเจ้าเด้
ก็มันเที่ยง
พวกเจ้ามา2คนพวกเจ้าสิได้10 20คลิปข่อยก็บ่ได้ว่าเด้ อันนั้นพวกเจ้าเฮ็ด
หมายถึงว่าข่อยย่านเจ้าบ่มีอันคลิปป้อนช่องลูก
กะซ้ำข่อยเป็นหยังห้วย ยากหยังน้ำข่อยเอาข่อยถามดูเอา ฮะจะถามดูเก้าเอาถามยากน้ำอ้ายเอาไอ้มาเที่ยงไอ้ถ่ายคลิปเที่ยงบ่เอา
ครับ
เวลาไอ้เฮ็ดงานไอ้ข่อยถ่ายคลิปได้เอาแม่นบ่ ฮะ ว้ายบ่ได้อิจฉาผู้ใดเด้อผู้ใดอยากได้ก็เฮ็ดเอาตัว
อีสานสามช่องหมดเลย
อีบ่อีสานสามช่อง
บ่อิจฉาเฮ็ดเป็นหามัน3ช่องพุ่นละกู
จักหมายความว่าจังใดเนาะเจ้านี่เนาะสิ ข่อยละคิดยากนำเจ้าแล้วล่ะ
โอ้ย มันมีคนถ่ายให้เนาะคือข่อยก็หาถ่ายคลิปแล้วเนาะ
แสดงว่าสู้พี่โจ้ไม่ได้เลย
อันนี้บอกพ่อใหญ่พ้นให้ฮู้ไว้เด้อ ข่อยเซาถ่ายคลิปข่อยก็สิไปเฮ็ดเวียกซอย ข่อยก็ต้องอยู่ต้องกิน ข่อยมาผู้เดียวอย่าสิว่าข่อยไหลพ่อใหญ่พล <laughs> บ่มีหยังเฮ็ดตอบคลิปพ่อใหญ่พล
ตอบไล่สดเพิ่น
ตอนไลฟ์สดพ่อใหญ่พลพ่อใหญ่พลเราบอกว่าอิหยังก็ชิดสายเที่ยงธรรม
สายเที่ยงธรรม
ชิดสายเที่ยงธรรมครับผมนะ ชิดมาซอยเวียกกันโดยที่บ่คาดคิดว่าสิมาซอย แต่ยังว่าข่อยถ่ายคลิปอยู่อันแต่เช้าฮอดเที่ยงข่อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปเด้พ่อใหญ่พลนะข่อยบ่ได้เฮ็ดงานข่อยก็บ่ได้ถ่ายคลิป นะคือมาเฮ็ดงานอยู่เนี่ยมันบ่ได้มีผู้ใดจ้างผู้ใดดอกเฮามาด้วยใจมาเฮ็ดด้วยใจ เฮ็ดได้ส่ำใดเฮาก็เฮ็ด
อืม
พ่อใหญ่พล
อืม
ข่อยก็ต้องหาเงินคือกันเด้พ่อใหญ่พล เจ้าต้องเข้าใจข่อยนะ <laughs> ตอบพ่อใหญ่พลครับตอบพ่อใหญ่พลนะ <laughs> เว้าผู้อื่นเว้ายาวๆเด้เว้าชิดเว้าข้าวเดียวชิดสายเที่ยงธรรมว่าซั่นว่าโอ้ยละเงิดเล่าคือกันล่ะ
เว้าข่อยยาวกว่านี้แน่เจ้า
เว้าข่อยยาวกว่านี้แหน่สิจมให้ข่อยก็ได้ เวียกงานการบ่สร้างหาทางได้คลิปข่อยก็สิได้เถียงได้ว่าห้วยข่อยสิเฮ็ดงานก็เที่ยงพุ่นเด้ <laughs> เนาะมื้อนี้มาแต่เช้าบ่มีหยังครับบ่ได้มาแต่เช้าดอกครับเมื่อมาเที่ยงคือเก่าครับหน้าลุงพลเนี่ยนะครับมาเที่ยงคือเก่าบ่ผิดคอนเซปต์ครับผมแต่มื้อเช้าไปวังเยี่ยมนะตอนเช้าไปวังเยี่ยมมานี่เที่ยงคือเก่าครับผมนะมานี่ข่อยก็เที่ยงคือเก่าล่ะพ่อใหญ่พล <laughs> มาข่อยก็มานั่งขี้โม้กันอยู่นี่ล่ะครับ
ตัวน้องๆบ้านเขียวว่าสิมานะ
ตัวน้องๆบ้านเขียวว่าตื่นแต่เช้าเฮาสิออกมาทุ่งนา <laughs> มันพากันมาทุ่งนาเบิดแล้วเฮาลักไปวังเยี่ยมก่อนหมู่ <laughs> มึงยาวะได้สองคนกับพ่อใหญ่พันธุ์พุ่นนะ <laughs>
พ่อใหญ่พันธุ์ก็ไปแต่เด็กจ้ะ
โอ้พ่อใหญ่พันธุ์เราก็ไป8 โมงไปฮอดพุ่น8 โมงข่อยถ่ายได้คลิปนึงแล้วไปหั่น <coughs> เขาเจ้าก็ไปอันนั่นละไปเห็น อันลุงเสือภาษาแล้วก็บ่าวนู่นล่ะนั่นกำลังถ่าเขาเจ้าเดินพาเหรดอยู่หั่นนะ <laughs> ตัวโดนบ่โดนบ่อย่าตัวอย่าบัดนี้บัดไผบอกบ่เช้าออกมาก่อนเฮาเนาะถ้ามาพร้อมกันเฮาก็บ่ว่าเด้แม่มาต่อยถ้ามาพร้อมกันเฮาก็บ่ว่าเด้มื้อเช้าเฮาก็สิออกมาพร้อมอยู่แต่พากันออกมาก่อนเฮาแหม
อืม เออ
สิเฮาวางใด
เจ้าก็เลยเอาเลยแล้ว
ว้ายผมลักไปทั้งพุ่นก่อนหมู่
เจ้าปอนมันก็มาจมเอ้า แอดชีดว่าสิมานะแหม
เออบัดเห็นคลิปสอดพ่อวออยู่วังเยี่ยมพุ่นเด้
ว่าท่านได้เห็นอยู่ ปวงคัก
โอ้ยนะ เอามีอิหยังสิฝากถึงพ่อใหญ่พลบ่พวกเจ้า
บ่มีดอก
บ่มีบ่
อืม
เก้า
นะ
ตกลงแล้วอันถนัดอิหยังโต
ผมบ่
พ่อใหญ่พลละว่าพ่อใหญ่พลละว่า
เพิ่นให้ถนัดโซเชียลไปก่อน
ถนัดโซเชียลไปก่อน
อ๋อลุงพลให้ถนัดโซเชียล
อ๋อลุงพลให้ถนัดโซเชียลไปก่อน
แต่ว่า เพิ่นใส่หยังก็สิไปคือเก่า
ไปคือเก่าแหละเพิ่นใส่ผมก็เฮ็ด
อืม
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่โต
เฮ็ดอยู่ ทางเฮ็ดบ่หลายดอกเฮ็ดบ่แม่นตั้งเนาะเลยทำไม่ค่อยเก่ง
อืม อ
อืมื
ม
อืม
อ้ายก็บ่แม่นช่างเด้
อืม นะเจ้า
ถ้าสิว่าจั่งซั้นก็ได้ <laughs> เออถ้าสิว่าจั่งซั้นก็ได้
พอมาต่อยก็บ่แม่นสร้างเด้ เออบ่ได้เรียนสร้างมาแหม
บ่ให้ข้อยเก่งโซเชียลก่อนบ่หือ
อืม
<laughs>
พอมาต่อยเจ้าจบอีหยังก็ จบม .6 ใกล้แรกออก
ฮะลุง
อืม
นี่คลิปนี้ฝากถึงลุงพลนะครับผมฝากถึงลุงพลนะครับผมอ่ะสายเที่ยงธรรมยอมรับ ครับ นะผมยอมรับครับ ผมจะเป็นคนที่ไม่คาดถึงต่อไปนะครับในเมื่อลุงเป็นคนพูดออกมาแล้ว
ไม่คาดถึงหรือคาดไม่ถึง
<laughs> คาดไม่ถึง
อ๋อ
เข็มขัดสั่น <laughs> ตอนนี้ค่อยอ้วนเข็มขัดสั่นคอยสิเป็นคนที่คาดบ่ถึง ตามที่เจ้าว่าต่อไปนะครับ
เจ้าสิบ่มีโอกาสได้พัก
เจ้าสิบ่มีโอกาสได้พัก ผู้อื่นเฮ็ดข่อยสิพักผู้อื่นพักข่อยสิไปเฮ็ดกับเจ้า เจ้าสิได้เฮ็ดเวียกเบิดมื้ออันนี้ฝากถึงลุงพลนะครับผม
โอ้ที่เราบ่ได้พักซุมื้อนี่ก็ย้อนอาทิตย์มา
แม่น <laughs> คือจังมื้อใดก็มื้ออัน
<laughs> มื้อวานมื้อก่อนน่ะ
มื้อวานมื้อก่อนนี่อันที่พากันเมื่อยแอแลมาลอกมาแลกหั่นน่ะอันสร้างพงแหน่แอดชัยแหน่ไอ้
เออ เจ้านุ
บ่าวนุแหน่พากันมากินข้าวบัดนี้ข่อยก็เฮ็ดกับเราอยู่พุ่นละบัดนี้
เจ้านุเจ้าเก้า
เราบ่มีเวลา
คักบ่ติวันนี้
เราบ่ได้พักบัดนี้โอ้ยกินข้าวเที่ยง5
พักหรอก
โมงแลงขึ้นเบิ่งมาโตนน้ำแล้วเขาได้ไปกินข้าวเที่ยง <laughs> สมน้ำหน้า สมน้ำหน้าว่าเจ้าบัดนี้นั่นแหละมันสิเป็นแบบนั้น บัดเฮาเฮ็ดน่ะเพิ่นบ่ได้พักเด้บัดนี้เพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดอยู่นี่เราก็บ่กล้าพักได้งานเราเนาะ
แสดงว่าอันนี้เจ้าแกล้งเพิ่นแม่นบ่
ว้ายมันแน่นอนอยู่แล้วมันแหน่อยู่แล้ว
โอ้ยลุงเอ้ยเจ้าฟังไว้เด้อแอทิดแกล้งเจ้าเด้อต่อไปนี่
นะอันนี้ฝากไว้คิดเพราะฉะนั้นเวลาพักเจ้าต้องพาผู้ข่อยพัก
ถ้าฮอดเวลาเที่ยงเจ้าต้องไปกินข้าวทันที
เจ้าต้องไปกินข้าวทันทีอาสันเจ้าสิโดนแบบนี้อีก โอเคนะ <laughs> สวัสดีครับ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้
สวัสดีค่ะ